ขอต้อนรับสู่อีก1 EP ของเรา ตอนนี้เราอยู่ในซูเปอร์ห้างตรงคิวแล้วแบบ
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะเหรอซูเปอร์มาร์เก็ต
ของกินเยอะมาก แล้วประเด็นคือตอนนี้ห้างใกล้ปิดเขาก็มีแบบลดราคามากมาย แล้วก็กว้านซื้อมาให้หมดจะเอาไปชิมให้ทุกคนดูเนาะเอาละเกี่ยวข้าวเกี่ยวของเสร็จก็นี่คือเสบียงของเรา มีไก่เกาหลีแล้วก็มีซูชิ เกี๊ยวซ่า อันนั้นคืออะไร อ๋อเต้าหู้ห่อข้าวข้าวหน้าปู
กูเปิดไม่ได้อะมึง
เดี๋ยวกูเปิดให้ ว้าว ซูชิหน้าปูอัด
มันไม่ใช่ปูอัดบ้ามันคือเนื้อป
มันคือปู ปูจริงๆ
ู
ปูจริงๆอร่อยแกปูจริงๆ
ปูจริงๆ
แซลมอนก็ว่า
ใช่
ปลากระพง
ปลากระพง
ปลากระพงปลากระพงปลากระพงมีอักยืนอยู่ทั้งวัน
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
งงไปเลยมึงกูบางอาจารย์อยู่ดีๆมันลอยกระทงใส่กูเลยขอจบการรีวิวไว้เท่านี้เพราะว่าไม่อร่อยทุกอย่างมันเย็นหมดแล้วอะจบปิดการรีวิวบาย
ตื่นเดี๋ยวนี้เขาเสร็จกันหมดแล้ว ตื่นนางอ้วน ไม่อาบ มันจะลงหรือมันจะไม่ลงวะเอาสู่ขั้นตอนงานแต่งหน้าวันนี้ใช้ IOPE Men อันนี้รุ่นนี้มันจะฉ่ำนิดๆแล้วก็สีมันพอดีกับผิวก็เลยชอบดูดิ เห็นไหมก็หลักๆมันก็ลงแค่สามเหลี่ยมบริเวณใต้ตาแค่นั้นเลยจริงๆ
นี่เรารอพี่เอ็มอยู่เนาะก็เลยแวบออกมาหาของกินที่ลอสันดีกว่า วันนี้เราจะไปแถวชานเมืองกันไปดูที่ที่เขาจัดงานซากุระเพราะว่าอะไรรู้ปะเขาจะประกาศก่อน2วันเองก่อนที่เขาจะจัดงาน ซึ่งเขาประกาศเมื่อวาน คือเขาจะจัดงานวันที่4ซึ่งวันที่4เราตกลงว่าเราจะไปเกาหลีกันแล้ว ก็เลยแวะไปดูซะหน่อยเพราะว่าแถวนั้นมันสวยอยู่พี่นนท์เอารูปให้ดูเนาะนี่เราก็มัดมือมัดเท้าพี่นนท์ให้ไปเกาหลีด้วยกันโดยการจองโรงแรมจองเราก็บอกว่าหารเท่า ไม่ไปกูก็หารมึงเท่าเหมือนกันแต่มาดูดีกว่าเรากินอะไรดีเพราะอยากกินอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานละมันจะกินอันนี้ เรามาชิมกันดีกว่าว่าซื้อมาทั้งหมด4อย่างด้วยกัน มีไก่ชีสไก่เผ็ดไก่เทริยากิ แล้วก็เป็นอกไก่เนาะเริ่มจากไก่เทริยากิ ไก่ย่างรถเข็นบ้านเรา อกไก่อะไรไม่รู้ เย็นเลย ไม่กลิ่นเหมือนใบชิโซะอะไรไม่รู้ถ้าใครไม่ชอบชิโซะจะไม่ชอบอันนี้ของเรากับสีน้ำตาลไก่ชีส กลิ่นเหมือนทุเรียนเลยอ่ะ เหมือนทุเรียนมั้ย มันคือกลิ่นชีส มันไม่กลิ่นทุเรียน ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเพิ่งจะจับพลัดจับผลูขึ้นรถถูกคันคือรถไฟญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ยากมากจริงหนึ่งป้ายยังมีแบบ3คันต้องเลือกคันให้ถูกอ่ะมีคันที่แบบไม่ต้องไปเปลี่ยนสถานีบางคันต้องไปเปลี่ยน1รอบอะไรอย่างเงี้ยสุดก็ถามเขา
ก็เหมือนเนื้อคู่อะเนาะ
มึงอะเลือกผิดตลอดถึงแล้วทุกคนเราลงกันสถานีชื่อโคคุเรียว อ้าวแกทำไมไม่ได้อ่ะลองใช้ Google Translate
ต้มอย่างจริงจัง
ต้มอย่างจริงจัง อะไรนะ
ต้มอย่างจริงจัง
ต้มอย่างจริง ได้คำว่าต้มอย่างจริงจัง ไม่ช่วยกูเลยอะไรอะไรเราแวะเติมพลังเช้าอาหารเช้ากัน เพราะเอาจริงๆเรายังไม่ได้
อาหารเช้าตอน
อยู่
เที่ยง
มากินคล้ายๆแบบร้านอาหารญี่ปุ่น local ของพี่เป็นอะไรอ่ะหอยนางรมหมอ
หน้าตา หอยนางรมหอยนางรม
หอยนางรมทอดและอันนี้พร้อมทอดยัง
พร้อมทอดเราดูหน้าดิ
ชุบแป้งแล้ว
ชุบแป้งแล้ว
อันนี้อะไรพี่นนท์ตำ
อันนี้ทาโกะวาซาบิ
อันนี้เป็นปลาหมึกสดเนาะกับวาซาบิ หนึบๆมีรสวาซาบิแต่ว่าไม่เผ็ดเพราะว่ามันเป็นวาซาบิสด ตอนสั่งเขาขำเหมือนไปอดอยากกันมาสั่งมาแบบว่า อดอยากปากแห้ง เมื่อกี้มันบ่นว่าไม่เห็นเย็นเลยแล้วลมก็มาปึ้ง ตัวจะเซตัวเกือบเซ เอ็มแล้วมึงเอาลมกูจะไปไว้ไหน ไม่รู้ โอ๊ย เป็นไงล่ะแพ็กเกจเอาเมื่อกี้สุดท้ายก็คือแท็กซี่มาแท็กซี่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรนะ
ทัคุชิ
ทาคุชิ
ทัคุชิ
ทาคุชิเพราะว่าอะไร
ออกเสียงสอเสือไม่ได้
ทำไมอ่ะเพราะว่ามันไม่มีตัวสออย่างเงี้ยหรอ
เพราะว่า ภาษาญี่ปุ่นมีตัวสะกดแค่นอนหนูตัวเดียว
แล้วอย่างแมคโดนัลล์
ก็ต้องเรียกว่ามัคคุโดนารุโดะ
มัคคุโรดารุโด
เหมือนที่เขาบอกว่าแบบเรียกสมุดโน้ตว่าโน้ตโตะ
แล้วสยามพารากอนอ่ะ
เริ่มยากแล้ว
どっから来たの国は。お国。お国。
เขาบอกอีพีแต่งตัวน่ารัก
国うん。
ไทย
ああ、はい。
ไทยคาระ
อ๋อเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อบอกเขาว่าไม่ได้เป็นคน
หรือกูมัน เขาถามมาจากประเทศอะไร
บอกว่ามาจากนรก
แต่น้องดูมืดเลย น้องจอมืดเลย
เจอซากุระแล้วติ
พี่นนท์กูว่าต้องไปฝั่งนู้นป่ะ
ว ขับเร็วมากเลยอ่ะ
ที่บอกว่าแบบ
โอ้ยฝั่งนี้สวยกว่าเยอะเลยซากุระ หัวหน้ากลัวเอ้ยหัวหน้าทัวร์
พี่นนท์อยากทราบมากเลยว่าลงมายังไง
ตอนนี้เรากำลังหาทางลงไปข้างล่างอยู่ทุกคนเราจะไปถ่ายรูปสวยๆน้องกิ่งฟูมากคือมีอยู่ต้นเดียวเลยจ้าพอหันมาอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหฟูฟู อาม่า รูปเทาเหรอ อ๋อหน้าเทาแต๋ว อี
มึงด่ากูเหรอ
เปล่าด่าอีพายูน
ก่อแล้วป่ะ
เจ๊แต๋ว
ว่ายังไง
หน้าส้น
มึงด่าอีพายุเหรอ
กูด่าอีพายุไม่ใช่กูต้องกูด่ามึง พี่เอ็มนกเพื่อนมึงเต็มเลยปลาด้วยอะทุกคนปลาตัวใหญ่มาก คนแถวนี้เขาก็มานั่งปิกนิกเนาะเพราะอากาศมันดีอะเขาเอาส่งเอาเสือเอาข้าวมานั่งกินกันชิลจังเลย ช่วงวรบีอันทองชวนฝันนะเอ็มฝันร้ายมึงอะไหนยิ้ม คืออย่างนี้ทุกคน EM อ่ะมันเรียนภาษาญี่ปุ่นวันละคำใช่ไหมเมื่อวานมันเรียนคำว่าโออิชิมันก็เลยเดินผ่านคนญี่ปุ่นแล้วก็โออิชิเดสกาอย่างเงี้ยแล้วก็ชี้ไปที่ตัวเองเขาก็เม
ใช่
แล้วเขาก็โอ้ยชีโอ้ยชี
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ่ะก็ถือเป็นการจบการมาถ่ายรูปกับซากุระผมแนะนำนะทุกคนที่เนี่ยคนไม่พลุกพล่านเหมือนจะมีแต่คนที่อยู่แถวเนี้ยมานั่งปิกนิกเดินเล่นกันมาถ่ายรูปสวยๆได้เลยถ้าใครสนใจก็มาลงที่สถานี
โคคุเรียวครับ
โคคุเรียวนั่งมา 20-30 นาทีจากชินจูกุเนาะ
ใช่แล้วก็จริงๆมันก็เดินได้ถ้าเรามีเวลานะแต่เราไม่ค่อยมีเวลาเราก็เลยเรียกแท็กซี่กัน
ยาวเลย ใช่นั่งมา4คนใช่ป่ะ700กว่าเยนเองก็ราคาโอเคอยู่งั้นต่อจากนี้เราไปไหนพี่นนท์ next station
จะไปฮาราจูกุ
เราจะไปฮาราจูกุกัน แต่ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหาหาทางขึ้นไม่ได้ป้าคนเมื่อกี้บอกว่าข้างหน้ามีนี่ก็เดินมาสักพักแล้วยังไม่มีทางขึ้นเลยอ่ะไม่มีวี่แววเลยอะไรโอ๊ยไม่เอาน่ากลัวเหมือนมีตัวอะไรออกมามีแววว่าจะต้องเดินกลับไปทางเดิม เมื่อยจะไป หมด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  เห็นแล้วเราอยากกินเป็ดโฟร์ซีซั่นเลยจริงปะวะ
จริง
หล่อมันดูเหมือนของปลอมมากอ่ะของจริงทุกคนเอาจริงๆนะเหมือนตอนนี้เรา4คนใช้ชีวิต slow life อยู่ในเมืองที่แบบวุ่นวายเราเดินกันช้ามากแต่ทุกคนคือแบบปุ๊บปั๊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 บ
เดินช้าๆเดินช้าๆ ที่ฮาราจูกุมึงจะดูไม่มีใครมองมึงหัวจะตีนแล้ว
เดินผ่านดีพีทุกคนก็มองหัวจรดเท้า
ดูดิ
เหมือน homeless
ไม่เว้ยเมื่อเช้า
<laughs>
บวก ถ้าใส่เดินไปเจอแบบ
เจออะไรก็หยิบมาใส่
ใช่แล้ว
ชิมสิชูครีมฟึงอ่ะที่มึงทำกับเขาทำใครอร่อยกว่า
เขาวะ
<laughs> เราจะมาเดินไดโซะที่ญี่ปุ่นกันว่ามันจะเหมือนไทยไหมต่างกันยังไงของจะดีต่างกันไหม ของเขาดีจริงนะแค่โซนขนมก็ต่างกันมากแล้วอะ นี่เป็นโซนเครื่องสำอางต่างๆ100 เยนเองอะ30 บาทอะดีใครมาแนะนำให้ลองมาเดินนะต้องได้อะไรติดไม้ติดมือไปแน่นอน เก้าอี้พับที่นี่น่ารักมากแล้วราคา30 บาท
เนี่ย
ไม่แล้วคือสีสวยและน่ารักมากอะ
อะไรนี้200 เยน
60 บาทกูก็ซื้ออะมึงเอาสิปกติเขาจะห้ามถ่ายรูปใช่ปะอันนี้เขาบอก photo OK แชร์ตามสื่อต่างๆได้เลย ถ้าใครมีเวลาว่างก็มาเดินเล่นไดโซะกันได้ที่ญี่ปุ่นเนาะของเยอะแล้วคือราคาถูกจริง30 บาทเองจะมีแค่บางชิ้นราคาแบบ200 เยนก็คือ60 บาทเนาะดี ตอนนี้อีบ้าอยากได้กางเกงขายาวแล้ว
หนาวเชี่ย
นี่ ลองชิมดูนะว่าจะต่างกับที่ไทยหรือเปล่า
นี่ต้องอันนี้ต่างหาก
น่ากินอ่ะ
ที่นี่สยามเซ็นเตอร์ไม่มี
เขากลับไปมาอาจจะมือก็ได้นะ
ดูสิภาพคุณไหมมด
เร็วถามว่าเหมือนไหมก็คล้ายแต่หมูว่าแป้งที่นี่กรอบกว่ามุมประจำถามว่าอายไหมเพื่อนไม่อายนี่เรามานั่งชิลกันอยู่ที่โตคิวเนาะจะมีสตาร์บัคอยู่ข้างบนชิลมากให้ดูบรรยากาศเอ็มตอนนี้เราก็จะไปกินอะไรกัน
กินเกี๊ยวซ่า
ร้านนี้คืออร่อยใช่ป่ะเอ็มคือคนไปกินแล้วรีวิวเท่าไหร่นะพันกว่าคนเข้าไปชมหรือเข้าไปด่า
เข้าไปด่า
เข้าไปด่า <laughs> ด่ามึงอะ ตอนนี้รอคิวอยู่ร้านชื่อชาวแบมบู ร้านที่แนะนำคือร้านนี้ EM มันหลอกให้ไปต่อคิวร้านนู้น มึงแกล้งกูมึงแกล้งกูใช่ไหม
คือคราวนี้เป็น 1,693 แล้วคนอีก200มาด่าคือด่ากู
ใช่ด่ามึง เมนูง่ายมาก simple มากอะไรหมูสับไม่รู้กระหล่ำ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ราดซอส มันดูแบบมึงทั้ง3อย่างเป็นอะไรที่แบบง่ายได้ป่ะ IM มึงสั่งมามึงกินซิกระหล่ำดองของมึงเนี่ย
ถ้าสมมติยกมือคือให้ผ่านไหมหนึ่งอย่าเพิ่งยก
เหรอ
จริงเหรอ
คุณชอบของดอง
มันคือกระหล่ำดองจริงเหรอ
พีไหม ยกมือคือให้ผ่านนะ
ยกมือเคยให้ผ่าน มึงเวอร์
อร่อยอร่อย
อันนี้อ่ะ
นี้
อันนี้คงเฉยๆ
ให้ผ่านไหมสองคนให้ผ่านไหม อ่า
เดี๋ยวกูนับ3 4คือให้ผ่านนะ ห้ามคุยกัน3 4 โอเค อันสุดท้ายผักดอง อันนี้ไม่ให้ผ่านเลยทั้งสองคน
ต่างคนหลากสไตล์มาก อยู่ใกล้กับเกียวซ่าเมื่อกี้นะพี่เอ็มบอกว่าเชฟคนนี้เขาดังมาก เขาคือคนนี้ ขนมไข่ ก็เลมอนทาร์ตแต่มี texture ของความกรอบๆแปลกดีมาแวะห้างแถวบ้านทุกคน ห้างชื่ออ้อยอ้อยพี่นุ่มบอกว่ามึงมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะว่ามารุอิมารุอิอีนี่กับอีพีก็อ้อยอ้อยกันมาตั้งแต่วันอ้อยอ้อยห้างอ้อยอ้อยเราจะกินเทมปุระกัน กลับบ้านก็ยังไม่ไหวจะกินตอนนี้เรามาแวะกินทงคัตสึกันไม่ใช่คนอื่นกินเทมปุระ
อยู่นี่มุกกินแกงกะหรี่เกือบทุกมื้อเลยรู้สึกว่ากินแล้วมันมีพลังงานดีอะ นี่เราก็ถึงห้องแล้วเนาะมุกขอปิดคลิปวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนจะไปทำผมสีใหม่เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเป็นสีอะไร บ๊ายบาย